ย่านชุมชนนะฮะเช่นสยามสแควร์ประตูน้ำอนุสาวรีย์ชัยสีลมสุขุมวิทตลาดมีนบุรี ได้ขอทานเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะคือเขมรฮะ46
ค่ะ
คน เป็นชาย 14 หญิง 20 เด็ก 12 ส่วนใหญ่จะเป็นคนชราคนพิการและเด็กทารก ตำรวจบอกนะฮะพันตำรวจเอกชาติชายวรกุลผู้กำกับสดส.แถลงนะฮะว่าขอทานเนี่ยเห็นแล้วดูน่าสงสารก็จริง
ค่ะ
แต่ถ้าเราให้เงินก็เหมือนสนับสนุนให้คนต่างด้าวหลบหนีเข้าทำมาหากิน
อืม
แล้วบางทีเนี่ยทารุณกรรมเด็ก หรือที่ร้ายกว่านั้นคือไปขโมยเด็กมาเพื่อเอามาให้เช่ากัน
ค่ะ
ให้ดูน่าสงสาร ก็ต้องตรวจสอบนะฮะสดส.จะตรวจสอบว่าเป็นแม่ลูกกันจริงหรือไม่ แล้วข้อมูลจากสดส.เมื่อวานนี้เขาก็สอบสวนเนี่ยนะฮะ บางคนรายได้วันละพันกว่าบาทฮะ รายได้วันละพันกว่าบาทธรรมดาซะที่ไหนล่ะเนี่ย ที่สยามสแควร์กลุ่มที่ถูกจับเนี่ยนะมีคนขับรถตู้มาส่ง แล้วก็จะมารับตอน5 ทุ่ม เจ้าก็จะขยายผลไปจับกลุ่มผู้ที่อยู่เบื้องหลังต่อไปในข้อหาค้ามนุษย์นะฮะ นอกจากขอทานต่างด้าวแล้วเนี่ย ยังตำรวจสดส.ยังจับกลุ่มขอทานไทยด้วยครับคุณกิติกา
โอ้โหเจ็บจริงๆคนนี้
เรียกว่ามาแย่งกันทำมาหากิน
ค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะน่าจะมีเสียงให้ฟังนะคะคนนี้เนี่ย
เป็นอาชีพเลย
ทำผมเป็นสีเหลืองนะแล้วอยู่แถวมาบุญครอง
ชื่อบอยใช่ไหม พิเชษยิ้มเจริญถูกจับมาด้วย
ค่ะ
บอยเขามีวิธีการหากินยังไงฮะท่านผู้ชมฮะ ลองไปดูกันไหมฮะ วิธีหากินของบอยพิเชษเนี่ย เชิญนะ
ค่ะ
เฮ้ย อย่ายุ่งกับเรา กูกำลังดังแล้ว
เนี่ยอยู่ท่านี้
แล้วอยู่นั่งอย่างนี้ทั้งวันเลยเหรอ
ทั้งวันครับ
ไม่เมื่อยเหรอ
ไม่เมื่อยครับ ฝึกมาอย่างดีครับ
มาดีเหรอ เอาเวลาปวดขี้ปวดเยี่ยวทำไง
ทนเอา
ทนเอาเหรอ
ถึงบอกไง มันต้อง ยุติว่าอย่าให้ไง ถ้าเขานั่งมันไม่ได้ตังค์เนี่ย
แขนขาดเนี่ย
แล้วแต่ครับ แล้วแต่เขาจะให้ผม
วัดดวงใช่ไหม
แล้วเขาเชื่อเขาก็ให้ใช่ไหม
เคยมีคนเอาข้าวมาให้ไหม
มีครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวก ฝรั่งครับซื้อพวกพิซซ่ามาให้
นะโอ้กินพิซซ่ามาด้วย
แล้วกินไง
ก็กินได้ครับ
ไม่ใช้มือ
เอาแขนออกไงแล้วไปนั่งกินข้างล่างครับพอกินอีกแล้วขึ้นมาขอต่อ
พอจะกินก็ต้องหลบไปก่อน
ใช่ครับ หลบไปก่อนครับพอได้เงินเยอะแล้วก็ไปแลกเลย
ผมว่าละ700นี่เยอะเหมือนกันนะ
ไม่ได้นะ
ยังไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้เลยนะ
แล้วเอาเงินไปไว้ไหนหมดอ่ะ
ก็ให้ยายครับ
ส่งกลับบ้าน
ให้ยาย
ครับ
ที่ไหนยายอยู่ที่ไหน
อยู่แปดริ้วครับ บางทีผมขึ้นรถไฟไปก็เอาไปให้แกบางทีผมไปเช้าเนี้ยไปเช้าเย็นกลับครับ
อืม
โอ้
บอกว่าไม่เลิกด้วยนะคะจะกลับไปขอใหม่แต่ว่าไปที่เดิมยังคงไม่ได้แล้วนะคะ
แขนขาดีทุกประการพูดจาคล่องแคล่วแต่มีวิธีการเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวจะได้ดูกันอีกทีหนึ่งผมในระหว่างที่ผมพูดไปเขาบอกไม่ได้วันละ600-700 700 นะ
ค่ะ อือหือค่ะ
บางทีได้ถึง 1,600 2,000 ไม่นับอาหารบางทีฝรั่งซื้อพิซซ่ามาให้อย่างที่ว่า
โอ้โห ค่ะ
ส่วนหนึ่งแบ่งไปให้ยายที่ฉะเชิงเทรา ถูกตำรวจจับมาแล้วหลายครั้งคนกิติกาฮะแต่ถูกปล่อยเพราะเอาผิดไม่ได้
อืม
นี่แขนขาดีฮะ แขนขาดีวิธีการเอาเสื้อสวมลงไปแล้วก็ทำ หมอบลงไปอย่างที่เห็นนี่แหละฮะ
ค่ะ
โอ้โหให้ดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะฮะ
อย่ายุ่งกับเรา กูกำลังดังแล้ว
โอ้ยดังจริงๆฮะต่อไปนี้เนี่ย
แล้วอยู่นั่งอย่างนี้ทั้งวันเลยเหรอ
ทั้งวันครับ
ไม่เมื่อยเหรอ
ผู้ที่ถูกจับกุมตัวเมื่อวานนี้ถ้าเป็นคนต่างด้าวตำรวจก็ประสานตม.นะฮะถ้าเป็นคนไทยก็จะประสานไปยังศูนย์ประชาบดีเพื่ออบรม
ไม่
ใช่ค่ะ
และส่งไปฝึกอาชีพ
คนเมา
ค่ะ
คือทุกครั้งที่ถูกจับเนี่ย
ถึงบอกไง
บอยหรือพิเชษยิ้มเจริญนี่ก็บอกเลยนะฮะว่าจับก็ต้องปล่อยไม่มีกฎหมายเอาผิด
ถ้าไม่ได้ตังค์เนี่ย
ขอทานไม่ผิดกฎหมาย
อื
แล้วแต่
ม
ท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ